รหัสต่อไปค่ะคุณพี่เป็นงาน cross body ฝาปิดค่ะตัวนี้ขายดิบขายดีมากเป็นงานสายสะพายคู่ตัวนะคะรหัส 9941 ค่ะ 9941 ค่ะคุณพี่ สำหรับตัวนี้ค่ะฐานกระเป๋าของเขาอยู่ที่ 10 นิ้วครึ่งนะคะ 10.5 ความสูงอยู่ที่ 6 นิ้วและความหนาอยู่ที่ 3 นิ้วครึ่งค่ะสายสะพายค่ะเป็นงานสายคู่ตัวนะคะปรับสั้นยาวแบบตัวเลื่อนเนาะอันนี้คือเนี่ยปรับไว้แบบสั้นสุด ปรับไว้แบบสั้นสุดสามารถสะพายเข้าไหล่ได้ คุณพี่ท่านไหนที่แบบจะเอาไปเป็นกระเป๋าทำงานกระเป๋าแบบออฟฟิศนะคะตัวนี้คือปรับสั้นสุดเข้าไหล่ได้ตามด้วยคุณพี่ปรับยาวเป็นงาน cross body ได้เลยฝาปิดของเขาเป็นงานกระดุมแม่เหล็ก2จุดภายในตรงนี้เป็นงานบุด้วยหนังวัวแท้เช่นเดียวกันตามด้วย1ซิป2ซิปแบบนี้เนาะ ผ้าซับในของเขาเป็นงานผ้าพรีเมียม ลายสวยมาก ผ้าซับในตัวนี้นะคะอายุการใช้งาน 8 ปีบวกๆถ้าคุณพี่ใช้งานไปแล้วสักระยะหนึ่งติดฝุ่นแป้งพับติด ฝุ่นของที่คุณพี่ใส่เข้าไปข้างในกระเป๋าสะพายเนี่ยคุณพี่ใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆเช็ดออก1 pocket ค่ะตามด้วยซิปล้วงหลังอีก1เส้นเนาะตัวนี้ สำหรับรุ่นนี้นะคะกัญญาใส่ซิปให้ทั้ง2ลอนเลยลอนด้านหน้าตรงนี้ก็ใส่ซิปด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเวลาที่ใช้งานคุณพี่ไม่ต้องกังวลว่าฝาปิดตรงนี้ล็อกกระดุมแม่เหล็กแน่นดีหรือยังเพราะคุณพี่ รูดซิปได้ทั้ง2ชั้นเลยปึ๊บปึ๊บนะคะช่องด้านหน้าตรงนี้เนี่ยสามารถใส่โทรศัพท์มือถือ2เครื่องพร้อมกันได้หรือใช้เป็นกระเป๋าเครื่องสำอางย่อมๆได้เลยใส่แป้งพับลิปมันลิปกลอสดินสอเขียนคิ้วได้ทุกสิ่งนะคะตัวนี้ความหนาของลอนข้างหน้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ2เซนติเมตรนะคะเพราะฉะนั้นใส่ของจุกระเป๋าสตางค์ใบยาวค่ะสามารถใส่ได้สำหรับรุ่นนี้กระเป๋าสตางค์ยาว7นิ้วครึ่งก็คือไซส์มาตรฐานเนาะที่ใช้กันทั่วไปสามารถใส่ได้เลยแบบหลวมๆ 2,690 บาทค่ะสำหรับรุ่นนี้รหัส 9941 นะคะสีพร้อมส่งค่ะสีที่1คือสีเหลืองค่ะคุณพี่กัญญาขออนุญาต ไม่ได้ปรับสายให้ดูคุณพี่เดี๋ยวใบอื่นกัญญาดูว่าสะพาย cross body ได้ไหมเหลืองค่ะ ตามด้วยสีที่2ตาลค่ะโอเคใบนี้เป็นปรับยาวเอาไว้อยู่นะคะ โอ้กัญญาลืมให้ดูด้านหลังมีช่องซิปล้วงอีก1ช่องคุณพี่เสียงวันนี้ไม่มา ช่องด้านหลัง <coughs> ใส่โทรศัพท์มือถือความสูง6นิ้วครึ่งได้นะคะสำหรับช่อง10ด้านหลังนะคะ9941 ค่ะตามด้วยเหลืองค่ะคุณพี่สีที่2คือตาลสีที่3ส้มค่ะคุณพี่กัญญาขออนุญาตต้องเงียข้างไหนคุณพี่เหลืองส้ม แดงค่ะ มิ้นท์ค่ะคุณพี่ สีแบบ colorful สดมากม่วงค่ะคุณพี่